เดิมที่วัดหลุ่งประดู่ ตั้งมาตั้งแต่พศ สองพัน สี่ร้อย เจ็ดสิบแปดแรกๆเลยก็ลงมาปีสองปีเจ็ดเจ็ดยังบ่ทันมีวัดเนาะมาเป็นศาลาไม้โดยร่วมกัน ก่อสร้างตั้งแต่สมัยครั้งแรกสมัยเพิ่นมาอยู่ สิ่งจิตเหนี่ยวจิตใจก็จะต้องมีวัด จากนั้นก็ได้พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งมีเจ้าอาวาส เปลี่ยนถ่ายมาหลาย หลายท่านหลายรูปนะครับโดยเฉพาะ สมัยที่เพิ่นสร้างโบสถ์สมัยหลวงพ่อสายก็เพิ่นได้สร้าง ร่วมกับพี่น้องชาวบ้าน จนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับท่านพระครูภัทรธรรมโคสิทธิ์ เจ้าคณะ ตำบลหลุ่งประดู่เขตสอง นะครับเจ้าอาวาสวัดหลุ่งประดู่ เพิ่นก็ได้สร้างหลายอย่างครับสร้าง ศาลาปฏิบัติธรรมหลังใหญ่ สร้างเมรุนะครับณปัจจุบันนี้ก็ยังสร้างเป็นวิหาร ครอบพระพุทธรูปองค์เดิมรุ่นเก่าแก่วัดก็ได้รับการพัฒนาสิเป็นการรวบรวม นะครับของเก่าเป็นมูลมั่งสังขยาต่างๆเป็นของใส่ของสอย เครื่อง เฮ็ดไหมหรือเครื่องที่ ดังเดิมเนาะผู้เฒ่าเอิ้นว่า เครื่องจักสานสิเป็น ที่โบราณโบราณเพิ่นบ่ทิ่ม ทิ่มไว้ก็บ่มีประโยชน์ท่านก็เลยเริ่มเอามาอนุรักษ์เก็บรักษาไว้ให้ ชนรุ่นใหม่ได้มาศึกษาได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตดั้งเดิม